ติช่าสวนโรคจิตจนไม่ส่งข้อความมาอีก มองคอนเทนต์เรื่องเพศสำหรับคนที่กล้าเปิดรับ สวนกลับจนโรคจิตกลัว เป็นสาวที่มีคาแรคเตอร์เป็นตัวเองสูงสำหรับนางแบบนักแสดงสาวติช่ากันติชา ชุมมะทำให้เวลาลงรูปใส่บิกินี่ตัวจิ๋วก็ไร้ปัญหาโรคจิตมากวนใจ ส่วนตัวคิดว่าคนน่าจะกลัวตัวเองจนไม่กล้าส่งข้อความแปลกๆ ซึ่งเจ้าตัวเล่าก่อนหน้านี้เคยมีเหตุการณ์ที่มีคนส่งข้อความแปลกๆโรคจิตเข้ามา แต่วันนั้นตนว่างพอดีตอบกลับไปแบบกวนๆจนโรคจิตทนไม่ไหวถามกลับมาว่าเธอเป็นอะไร หลังจากนั้นก็ไม่มีใครกล้าส่งข้อความมาหาแบบแปลกๆอีกเลย และด้วยนิสัยที่สุดโต่งทำให้หลายๆคนมองว่าติช่าไม่ได้เป็นคน innocent ไปแล้ว แต่เจ้าตัวก็ no สน no care เพราะคิดว่านี่คือพรสวรรค์ของตน มองว่าตนมีครบทุกอย่างเช่น หน้าสวย หุ่นดี และสมองดีเลยกล้าที่จะทำคอนเทนต์ลง YouTube ของตัวเองเกี่ยวกับเรื่องเพศ และได้รับการตอบรับที่ดีมากและเป็นการเปิดกว้างให้ประเทศไทยไปด้วย เพราะก่อนหน้านี้เรื่องเพศยังไม่ค่อยเปิดกว้างในประเทศ ก่อนหน้านี้ก็เตรียมใจรับกระแสตีกลับที่ริเริ่มทำเรื่องเพศลงโซเชียลกลายเป็นว่าตรงกันข้าม มองว่าคนที่ไม่ชอบคอนเทนต์ตนก็เลือกที่จะมองข้ามและไม่เข้ามาดู คนที่เข้ามาดูก็เป็นคนยอมเปิดใจให้กับเรื่องเพศแล้ว ซึ่งดีมากๆ ที่ทุกคนกล้าที่จะเปิดรับถึงแม้จะทำเรื่องเพศลงผ่านโซเชียล แต่ก็ไม่ได้ง่ายเสมอไป ต้องเรียนรู้อะไรใหม่ๆอยู่ตลอด เช่นการใช้ภาพที่ห้ามล่อแหลม เคยโดนแบนคลิปเพราะใส่ภาพที่ล่อแหลมเกินไป โดนเตือนจาก YouTube อยู่บ่อยครั้ง ซึ่งถือเป็นการเรียนรู้ครั้งใหญ่ของเจ้าตัวเหมือนกันว่ากฎกติกาต้องทำยังไงบ้าง ซึ่งจุดเริ่มต้นที่ทำเกี่ยวกับเรื่องนี้ ตอนแรกก็คิดไม่ออกว่าจะทำเกี่ยวกับอะไรดี เพราะด้วยไลฟ์สไตล์ไม่ได้หรูหราน่าติดตามเท่าไหร่ จนได้ไปออกรายการแล้วพูดถึงเรื่องเพศ ซึ่งมีคนคอมเมนต์ไปในเชิงบวก เลยคิดว่าเราสามารถพูดเรื่องแบบนี้ได้โดยไม่มีคอมเมนต์ดราม่าจนทำให้เริ่มทำรายการของตัวเองขึ้นมา รู้สึกว่าตัวเองมีความสามารถในเรื่องนี้ ซึ่งก็พูดออกมาได้แบบธรรมชาติไม่เขินอาย ส่วนสถานะหัวใจตอนนี้ก็ยืนยันว่าโสดมาถึงแม้จะมี DM มาหาบ้าง แต่ก็ไม่ได้ปักหลักกับใคร ยืนยันว่าเปิดใจอยู่ตลอดเวลา ตอนนอนก็ยังเปิด ใครจะเข้ามาก็เข้ามาได้ตลอดค่ะ